หอยจุ๊บหัวอวบๆค่ะ เบิ่งอันนี้ค่ะ หอยจุ๊บ หอยจูบค่ะ เต็มเลย ว้าว ไปหมดเลยค่ะ นะคะ หลายบักคักนะ เห็นบ่ค่ะ แต่ว่าหัวยังบ่ทันได้ใหญ่เนาะค่ะ หลายคักอีหลี ข้างหลังนะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว มื้อนี้ฟางจะพาพี่ๆมาอัปเดตบ้านสวนของฟางเนาะค่ะ แล้วฟางก็จะพามาเบิ่งกระจับนะคะ มื้อนี้จะต้องมารับออเดอร์หอยขมนะคะ หรือหอย ถ้าบ้านฟางก็จะเอิ้นหอยจูบนะคะ เอามาเก็บ มีคนสั่งมา 60 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน จะมีบ่บุนะคะ ฟางก็บ่รู้คือกัน เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ เห็นไหมคะ เต็มสระแล้วกระจับของฟางนะคะ กระจับม่วงหวาน กระจับเขาควายแต่เขาสั้นนะคะ เป็นเขาสั้นๆนะคะ เต็มเลย นี่ค่ะ หอยที่เราจะมาหาเก็บกันเนาะค่ะ ก็จะนำเก็บอยู่ข้างๆจั่งซี้ล่ะค่ะ เห็นบ่คะ เกาะอยู่นี่เต็มเลยนะคะ นี่ ก็จะนำเก็บข้างๆนี่แหละค่ะ พยายามจะบ่อยากลงน้ำปานใด เห็นบ่คะ โอ้ หัวน้อยไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวแถมเอาไปค่ะ <laughs> หาหัวใหญ่หัวน้อยผสมกันไปค่ะ นี่เลย มันหลายโพดมันก็บ่ค่อยใหญ่นะคะ ก็ถ้าหัวน้อยก็จะให้เพิ่นหลายสักนิดนึง อันนี้น้อยไปค่ะ แต่ถ้าหัวใหญ่ก็เอาไปหน่อยสักนิดนึง ตามนี่ล่ะค่ะ ฟางขายถุงละ 20 บาทนะคะ กับถุงหิ้วหนึ่งค่ะ ทุกเทื่อก็บ่ได้จะเก็บขาย แต่ว่าเพิ่นอยากกิน เพิ่นก็เลยสั่งมาเนาะค่ะ สั่งมาก็ถ้าอยากกินอีหลีก็จะเก็บให้เนาะค่ะ บ่ได้ไปเร่ขายเนาะค่ะ เลี้ยงไว้นี่ตั้งแต่ตัวเองกินก็จะได้สนุกกินนะคะ มีหลายๆ ฟางเป็นคนที่แบบ อยากให้อิหยังที่นี่มีหลายๆ จะกินบ่กินก็ต้องมีหลายๆ ไว้ก่อน ฟางบ่อยากอดอยาก <laughs> นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวต้องไปหาหัวใหญ่ๆ ค่ะ ตรงแก่นี้มีแต่หัวน้อยๆ เลย นี่ค่ะ นี่คือต้นกระจับเขาควายนะคะ ของปีที่แล้วพี่จะเห็นฟางอัปเดตที่ฟางปลูกอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ แจมกับต้นเขาไปเนาะค่ะ แยกฝั่งกันเขากับกระจับนะคะ แต่ว่าปีนี้เฮาน้ำบ่ค่อยอำนวยเนาะค่ะ ก็เลยได้เอาต้นที่มันเหลือจากการตายมาอยู่ประมาณสองสามต้นมาปล่อยไว้นี่ล่ะค่ะ แล้วมันบ่มีป่าแล้วเนาะค่ะ ก็เลยหว่านปุ๋ยแล้วก็งอกงามแบบนี้ค่ะ มื้อนี้ก็อยากจะมาอัปเดตว่า กระจับมันใหญ่ส่ำใดแล้วนะคะ นี่เลย อันนี้จะยังบ่ทันได้เห็นมีหัวนะคะ เพิ่งจะมีดอกที่น่าจะ นี่เด้ หัวน้อยๆ นะคะ พี่เห็นไหมคะ มีหอยติดอยู่ด้วยนะคะ หอยขมฟางเยอะมากเลยปีนี้ในสระนะคะ ออกลูกกันเต็มเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือดอกของเขานะคะ ฟางก็เคยอัปเดตไปให้พี่ๆ เบิ่งหลายคลิปอยู่ค่ะ นี่อันนี้หัวใหญ่แน่ละค่ะ เดี๋ยวน่าจะอีกสักเดือนถึงจะได้เก็บผลผลิตกันเนาะค่ะ นี่เลย นี่เห็นไหมคะ หัวเริ่มใหญ่แล้วเนาะค่ะ ใหญ่ได้ประมาณส่ำนี้ละค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะใหญ่ไปอีก ใหญ่กว่านิ้วโป้งฟางอีกหน่อยหนึ่งค่ะ สำหรับหัวกระจับเขาสั้นนะคะ หัวเขาอาจจะบ่ใหญ่แบบใหญ่แบบเขายาวเลยนะคะ แต่ว่าเนื้อเท่าที่แกะๆ เบิ่ง เนื้อเขาสั้นกับเขายาวพอปานกันเลยเด้อค่ะ เห็นเขายาวๆ ใหญ่ๆ เนื้อก็บ่ใช่ว่าจะใหญ่เด้อค่ะ เปลือกหนาซะมากกว่านะคะ อันนี้จะเปลือกบ่ค่อยหนาค่ะ จะเป็นเปลือกบาง ไปค่ะ ลงลุยหาบักหอยกันต่อนะคะ
เก็บแบบระมัดระวังสุดค่ะ บ่อยากจะตกน้ำปานใด หากันไปค่ะ
เก็บหอยกันค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ นี่ถือว่าหัวโอเคอยู่เด้อค่ะ ไซส์กำลังกินเลยค่ะ เก็บหอยกันค่ะ เก็บกัน เก็บกัน นี่เบิ่งอันนี้ค่ะ หอยเต็มเลย หอยเต็มเลยค่ะ แต่ว่ามีแต่หัวน้อยๆ อะ มาเกาะก็มาเกาะแต่หัวน้อยๆ เปียกแล้ว เปียกแล้ว ไปบ่อยากจะเปียกก็จะเปียกคือเก่า
ไปค่ะ หากันต่อค่ะ เริ่มมันก็จะเก็บหานำข้างๆ แบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าหอยจุ๊บมันก็จะหลาย มันก็จะอยู่นำข้างๆ นะคะ นำกิ่งใบอ้อยเอย นำอะไรที่ลงไว้นะคะ ก็จะมาเกาะ บางอันก็เกาะอยู่ต้นกระจับก็มีค่ะ นี่เลย ก็จะค่อยเก็บเล็มนำข้างๆ อ้อมสระ ก็จะได้เคิ่งกะละมังพอดีค่ะ ทุกเทื่อที่เคยเอานะคะ แต่ว่ารอบนี้บ่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ แต่ก็ได้พอขายค่ะ นี่เลย หากันไปค่ะ มันก็สิได้เงินแต่ละบาทนะคะ แต่อันนี้ก็บ่ได้เป็นอะไรที่เมื่อยมากค่ะ ก็เลยง่ายหน่อย ทุกรอบหอยจูบฟางจะบ่หลายปานนี้นะคะ ปีนี้บ่ฮู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ซื่อก็แพร่พันธุ์ออกเต็มเลย มันก็พอเริ่มจะได้แหน่แล้วค่ะ เวลาถ่ายคลิปจะบ่ค่อยเป็นใจจริงๆ นะคะ เวลาฟางหาอิหยังแนวหมู่นี้ ถ้าฟางตั้งกล้องโลด ก็ฟางก็บ่ค่อยเจอ แต่ถ้าฟางบ่ได้หา ถ้าฟางบ่ได้ตั้งกล้องแล้วฟางเก็บเองอะ ฟางได้หลายหลายค่ะ ค่อยๆ เก็บ ค่อยๆ หาไปค่ะ จะต้องเลือกหัวแบบพอกินนะคะ ถ้าติเปิดๆ หาๆ อยู่นี่ เห็นตั้งแต่หน่วยน้อยๆ ค่ะ เห็นตั้งแต่ลูกหอย เปิดๆ กันไปค่ะ จะมีไหมนะ จะมีไหมนะ บ่มีแล้วล่ะค่ะ <laughs> แล้วก็ได้เปิดเบิ่งกระจับไปนำว่าหัวใหญ่ส่ำใดแล้วนะคะ เลย ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งแก่ใหม่กันค่ะ แค่นี้เลย ได้บ่หลาย
ถ้าลองเก็บอีกหม่องนะคะ เบิ่งนาข้าวฟางติล่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเบิ่งหอยอยู่แก่นี่อีกกันนะคะ มีแต่ลูกหอยทั้งนั้นเลยค่ะ พี่เห็นบ่คะ เห็นลูกหอยบ่ บ่มีแม่พันธุ์เลย <laughs> มีแต่ลูก แม่นแต่ละค่ะ ลาก่อนนำตรงนี้ ก็มีแต่หัวน้อยๆ ว้าว นี่ค่ะ ลูกติดอยู่เลย เนี่ยค่ะแม่ เนี่ยค่ะ ตัวนี้พอขายค่ะ เก็บกันค่ะ ไป เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ รู้สึกว่ามีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า เวลาตั้งกล้องแล้วบ่ค่อยอยากจะเห็นบักหอย ลงน้ำกันค่ะ เล่นน้ำอีกแล้วมื้อนี้ ต้องบักหอยแก่นี่เด้อค่ะ มีแต่ลูกทั้งนั้นเลย แม่ไปไสหมดนะ <laughs> นี่เด้อค่ะ หัวใหญ่ เอ้า <laughs> เบิ่งในน้ำคือเป็นสีหัวใหญ่ๆ เอาขึ้นมาคือหัวน้อยแท้ นี่ อันนี้หัวใหญ่อยู่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่หัวใหญ่ เราจะมาเก็บใส่นี่กันค่ะ ใส่นี่มันจะน้อยไปนะคะ ขอยกให้พี่ๆ เบิ่งค่ะ หลายคักเลย ฮึบ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ หลายบ่คักเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยตรงเนี้ย ว้าว เก็บ เก็บ ต้องเก็บแล้วล่ะ แต่ว่าจะเก็บยังไงนะ <laughs> ฟางขอเก็บอันที่อยู่แก่นี้ก่อนนะคะ รู้สึกว่ามุมกล้องอาจจะเหลียวบ่เห็นนะคะ เดี๋ยวเก็บก่อนค่ะ มาเก็บซอยฟางเด้อ นี่ค่ะ ฟางก็ได้ทำการเก็บมาเสร็จแล้วนะคะ แต่ก็ยังบ่ทันได้เสร็จปานใดนะคะ มันน่าจะได้แค่ 40 บาท <laughs> ขาดอีก 20 บาท อันนี้น่าจะ 20 ค่ะ เนี่ยคือ 20 นี่ก็คือ 20 อะ ต้องไปเก็บอีกค่ะ เหลือแก่ข้างใต้นู่นค่ะ ยังบ่ทันได้เอานะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บแก่นู่น แต่ฟางคงจะบ่ได้ถ่ายให้พี่ๆ เบิ่งแล้ว ฟางขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะ มื้อนี้ฟางก็พาพี่ๆ มาเก็บบักหอยกันนะคะ เก็บบักหอยแล้วก็อัปเดตบักกะจับไปนำนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ได้บักหอยมาประมาณนี้ค่ะ นี่เลย แล้วมื้อแลงเดี๋ยวเพิ่นจะมาเอานะคะ ก็จะบ่เปียกก็เปียกคือเก่า ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ